ผมเล่นนี่ดีกว่าเล่นเฟด มาได้ห้องเจอกับตัวโวคอมนะผมแรงโกซะด้วย ไม่เล่นนานก็งี้เลยผมแล้วนี่ด่านอะไรเนี่ย อุ้ยแรงโกจริงปะเนี่ย โดนด้วย โอ้โห ขวานรีโคฟ อันนี้ด่านเลยเนี่ยผมไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อน โอ้โห ไป ไม่โดนไม่ตาย ไม่โดนอันนี้ไม่โดน ไป หยุดเลย <laughs> หยุด โอ้โห แรงโกจริงปะเนี่ยทำไมมูฟเมนต์ดีจัง เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน ผมตายเนี่ยอย่างนี้ผมตายเนี่ย โอ้โหแหมนึกว่าจะโดนบูมแมลงนะ อุตส่าห์กดท่ารอ โอ้โห ผมนี่เลือดผมดำแล้ว ไป <laughs> โกเดี๋ยวนี้โหดกันมาก ใช่ครับผมโกเดี๋ยวนี้นี่เอาเรื่องมากเลย เหมือนไม่ใช่แรงโกอะ โอ้ ชิบหายละ โอ้ จะทำให้ข้ามบันไดซะหน่อย ไม่โดนด้วยไปเลยต้องตายแหละ ดอกนี้เน้นๆเน้นผมนี่แหละ ตายเลย ไปแต่หนึ่งที โดนด้วย ขอลงไปซ้ำหน่อยไม่โดนด้วยครับผม เอาเลย ใช่ผมใช่ใช่ซีซั่นใหม่มาแล้ว เขาเอาเฟสมาด้วย เอาตัวเดียวกันมา rank Gold จริงไหมเนี่ย เล่นเก่งมากเลยคนนี้ ของผมยังขึ้น coming soon เฮ้ยแต่ของผมนี่อัพแล้วนะ อัพแล้ว ผมได้กรอบ rank ใหม่แล้ว งี้ตายนะ <laughs> ไม่ตายด้วย อ้าวอ๋อ Battle Pass เหรอ อ๋อของผม rank ก็ผม rank โทษโทษ ผมผิดเอง ผมก็นึกว่า rank มาเจอกับตัวแดน่าครับผมเป็น skin season pass มีแพ้มีชนะใช่ครับผม รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย ยังแพ้จริงปะเนี่ย เก่งมากเลย <laughs> ผมเหมือน rank Gold อะตอนเนี้ย ไม่เล่นนานจัด กลายเป็นไอ้กากคนหนึ่งไปแล้ว ไม่ใช่รีโคฟสิ N6 โอ้ ไป อ้าว ติด <laughs> ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับฟู่ อุ้ย โอ้ เก็บไว้ไปถ่ายด้วยผมเมื่อกี้ อย่านะ มาผมเก็บลูกแก้ว ลูกแก้วแบบใหม่ โอ้โหปะทะกัน ปาไปหนึ่งดอกโดนด้วย <laughs> ดอกนี้เน้นๆ เฮ้ย เออตาย ลูกแก้วระเบิดตูม <laughs> ตกตายเองเฉยเลยผม โอ้โหสองที กวาดสองทีเลย ไปเลยขึ้นไป ยิงออกไปเลยครับผม <laughs> ยิงออกไป มาจีจีครับผม
Following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.